รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการบันเทิง คือรายการที่นำเสนอสาระความบันเทิงที่มีความหลากหลายของประเด็น เรื่องราวที่นำเสนอแบ่งเป็นช่วง โดยจะมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม หรือไม่ก็กำหนดเนื้อหาเฉพาะเรื่อง ดังนั้นแม้จะแบ่งเป็นช่วงๆ แต่เนื้อหาจะสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมค่ะ โดยรายการโทรทัศน์จะมีการจัดความเหมาะสมของรายการโดยแบ่งเป็น รายการที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 2-12 ปี และผู้ชมทั่วไป รายการทั่วไปที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศ ทุกวัย รายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กๆ รายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี รายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ซึ่งไม่เหมาะสมต่อเด็กและเยาวชนค่ะ และรายการจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ผ่านกระบวนการ 3P Pre-production คือขั้นตอนการเตรียมการก่อนถ่ายทำประกอบด้วย 1. โปรดิวเซอร์วางรูปแบบรายการว่าต้องการให้ออกมาในรูปแบบใด รวมถึงวิเคราะห์กลุ่มคนดูอีกด้วย 2. ฝ่ายคอนเทนต์จะหาประเด็นที่น่าสนใจ เพื่อนำมาทำเป็นข้อมูลนำเสนอ 3. ตั้งสมมติฐานว่าคนดูจะได้อะไร และช่องจะได้รับผลประโยชน์อย่างไร เช่นในเรื่องของเรตติ้ง 4. ติดต่อแหล่งข่าวเพื่อสอบถามข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นที่จะทำ 5. เมื่อได้ข้อมูลที่แน่ชัดแล้ว ให้ลงมือเขียนสคริปต์รายการ 6. ประสานงานกับฝ่ายสตูดิโอเพื่อเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำ เช่น กล้อง เสียง ไฟ 7. เตรียมความพร้อมของผู้ดำเนินรายการ อาจจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงวันและเวลาของผู้ดำเนินรายการอีกด้วย Production คือขั้นตอนของการถ่ายทำ มีทั้งหมด 2 ขั้นตอน ประกอบด้วย 1. เริ่มทำการบันทึกเทป โดยมีโปรดิวเซอร์เป็นผู้ควบคุมความเรียบร้อยทั้งหมด 2. โปรดิวเซอร์ตรวจสอบความถูกต้องของพิธีกรกับสคริปต์ว่าถูกต้องหรือไม่ Post Production คือขั้นตอนหลังการถ่ายทำ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนประกอบด้วย 1. นำไฟล์ที่ได้จากการบันทึกเทปเข้าสู่กระบวนการตัดต่อ 2. โปรดิวเซอร์ตรวจสอบความถูกต้องให้เป็นไปตามสคริปต์รายการ 3. แก้ไขและปรับปรุงในส่วนที่บกพร่อง 4. ส่งไฟล์ที่สมบูรณ์เพื่อเตรียมออกอากาศต่อไป สรุปภาพรวมของกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ประเภทบันเทิง แต่ขั้นตอนเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดบุคคลที่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ประเภทบันเทิงในสตูดิโอ และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ประเภทบันเทิงในสตูดิโอของบริษัทโมโนบรอดคาซท์จำกัด